โรงพยาบาลพิษณุเวชนะคะ สิ่งที่เราตั้งใจทำก็คือเพื่อให้แน่ใจว่า จังหวัด
ค่ะก็สวัสดีนะคะท่านผู้เข้ารับการอบรม ในโครงการมือรู้กู้ใจ Hands Standby นะคะ การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานในวันนี้นะคะ
กิจกรรมโครงการมือรู้กู้ใจ Hand Standby นะคะ หรือว่าการอบรมการช่วยนะคะชีวิตขั้นพื้นฐานนะคะ ให้สำหรับพวกเราทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ กับองค์ความรู้นะคะ ช่วยฟื้น หัวใจนะคะของใครก็ได้นะคะที่อยู่ในโรงแรมแล้วก็สถานบริการ ซึ่งวันนี้มากันเยอะมากนะคะ ตอนแรกยังคิดว่าเอออาจจะติดงานนะคะ เพราะว่าต้องรับผู้รับบริการที่ที่เพื่อให้แน่ใจว่า จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยสามารถที่จะเป็นเมืองบริการนะคะ
เปิด ในช่วงสั้นๆตรงนี้ เพราะว่าเห็นความสำคัญนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเอง ก็อยากจะให้พี่น้องคนพิโลกการแพทย์ฉุกเฉินขึ้น ไม่ไม่ถึงสิบปีนี่เองนะครับแล้วก็มีเลขโทรศัพท์ที่พวกเราคงคุ้นอยู่คือหนึ่งหกหกเก้า ก็ควรจะมีความรู้เบื้องต้น นะครับในการที่จะช่วยฟื้นคืนชีพนะครับผมเองเป็น
กู้ใจ Hands Stand by โอเคเนาะตึ๊ดตึ๊ดอ่าตึ๊ดตึ๊ดนิดนึงนะคะ พอ hand stand สองมือนะคะ hand stand by อ่ามือสองมือของเราพร้อมที่จะช่วยชีวิตคนอื่นนะคะ ที่สำคัญต้องมีอะไรนะ ตึ๊ดตึ๊ดอ่าแสดงท่าทางการปั๊มตึ๊ดตึ๊ดอ่าได้ไหมนะคะบริหาร กู้ใจ Hands stand by โอเคนะคะ
เราเริ่มกันเลยนะคะ ตบไปที่ไหล่นะคะคุณคุณคุณถ้าเขาไม่มีการตอบสนองนะคะ ให้โทรเรียกขอความช่วยเหลือไปที่เบอร์หนึ่งหกหกเก้านะคะ โทรก่อนนะคะ แล้วค่อย ซี พี อาร์ นะคะเขาเรียกปั๊มหัวใจนะคะ พอโทรเสร็จปุ๊บอ่าเดี๋ยวจะสอนอีกทีนะคะ วัดตำแหน่งนะคะ การวัดตำแหน่งหัวใจนะคะอ่า ปึ๊บ แขนตั้งฉากเอาสะโพกเป็นจุดหมุนกดไปค่ะ นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กดไปจนเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์จะมานะคะ ถ้าเกิดว่าเราเรียงหลายๆคนเนี่ย ทุกสองนาทีจะต้องเปลี่ยนคน